สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับกลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกับดรเจตนะครับก็ท่านก็บอกว่าอย่าไปเอาทุกอย่างใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ
ครับ อืม อ่ะ
อาจจะเป็นกรอบเป็นอะไรเฉยๆเช่นเดียวกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับเมื่อวานนี้เนื้อหาส่วนหนึ่งที่พูดถึง สถานการณ์ทางการเมืองท่านก็บอกว่าอย่าทำให้ คือรัฐธรรมนูญน่ะนะครับมันไม่ได้เป็นตัวสร้างประชาธิปไตย
อืม ครับ
นะครับหมายถึงว่ามันมีกลไกอื่นๆด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับในกระแสของการปฏิรูปเนี่ยนะครับก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับแล้วก็หลายองค์กรเขาก็กำลังดำเนินการเพื่อที่จะเสนอความคิดเห็นในด้านต่างๆนะครับอย่างที่แน่นอนที่เห็นชัดเจนแล้วก็คือของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับที่ตอนนี้กำลังขับเคลื่อนและก็ทำงานกันอย่างคึกคักเลยในเรื่องของนิด้าโมเดลเสนอโมเดลในการปฏิรูป
ครับ อืม
ด้านต่างๆนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการปฏิรูปสื่อนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดด้าน
ครับ
ที่มีการพูดคุยกันนะครับในสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับอยากไปพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรยุบลเบญจรงค์กิจนะครับจากคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับประเด็นเรื่องสื่อนี้ก็ก็เราสังคมเราก็พูดกันมาเยอะพูดกันมากนะครับแล้วก็ถึงขนาดเป็นประเด็นที่จะต้องมีการปฏิรูปกันเลยเนี่ยนะครับใน
ค่ะ
วงของนิด้าครับมีการคุยเรื่องประเด็นปัญหาเหล่านี้อย่างไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับสื่อมวลชนแล้วก็แนวทางที่เราเห็นว่าหนึ่งปัญหาอะไรก่อนครับอาจารย์ที่สื่อมีปัญหามากในขณะนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาหนักจริงๆอะนะคะ
ครับ
อืม
ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ
อืม
นะคะ เช่น เมื่อวานนี้ถ้าอ่านข่าวในกรุงเทพธุรกิจ
ครับ
ครับ
จะเห็นว่ามีแปดประเทศของ อี ยู นะคะมีทูต
อ๋อครับ ครับ
นะคะ ที่มาขอพบสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย นะคะเพื่อที่จะพูดถึงประเด็นเรื่องการนำเสนอข่าว
ครับ อืม
โดยเฉพาะข่าวอาชญากรรมที่
ครับ
เอ่อเป็นคดีครึกครึกโครมนะคะแล้วก็เป็นที่ต่างชาติเขาก็จับตามอง
อืม
ครับ
ทีนี้การนำเสนอข่าวของบ้านเราเนี่ยก็ มีลักษณะที่เป็น เอ่อ ทำกันเป็นปกติเลยจนกระทั่ง เอ่อคนที่ อ่านหรือเห็นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วในต่างชาติเนี่ยเขาเขาถือสามาก
ฮะ อืม
ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพเหยื่อนะคะ
ครับ
ผู้เคราะห์ร้าย หรือว่าสภาพที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
เขาเขาไม่ทำกัน
ครับ
อืม
นะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ
ฮะ
ผู้ผู้เสียชีวิตนะคะ
ครับ
หรือเหยื่อ แล้วก็เป็นการที่ เราต้องเข้าใจนะคะ ว่าเขาเนี่ยประสบเคราะห์กรรมแล้ว แล้วก็เราก็ต้องเคารพ โดยเฉพาะญาติพี่น้องเขาก็รู้สึกเศร้าเสียใจพอแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังต้องมาเสียใจซ้ำอีกที่ได้เห็นภาพที่ไม่ไม่ไม่น่าจะได้เห็น
อืม ฮะ
คือหลายหลายอย่างเนี่ยนะคะในบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แค่กรณีนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครก็ตามตกเป็นเหยื่อ
ฮะ อืม
ก็จะมีการนำเสนอข่าวที่ไม่ได้ปกป้องไม่
ฮะ
อืม
ได้ปกปิด
ครับ
อ่าอ่าอะไรอ่ะเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับเขาก็ทำให้คนเนี่ยรู้เรื่องหมดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วบางครั้งเนี่ยเหยื่อก็มี
ฮะ คือที่มาที่อยู่พ่อแม่เป็นใคร หน้าตาแบบไหนครับผมอาจารย์ใช่ไหมครับประมาณนี้
ฮัลโหล ค่ะเหยื่อก็มีความอับอาย
ฮะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับเป็นการเป็นละเมิด
ฮะ
สิทธิส่วนบุคคลของเขาด้วยนะ
ครับ
ฮะ
คะ ข่าวอื่นๆก็ตามเช่นเกี่ยวกับคนดัง
ครับ
คนมีชื่อเสียง
อืม
เราก็เข้าไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขา
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะคะเขาจะไปมีความสัมพันธ์กับใคร
อืม
นะถึง
อ่า
บางครั้งเนี่ยเขามีมีมีความสัมพันธ์มีลูก ก็ต้องไปสืบสวนไปล้วงลึกเข้าไปดูว่าใครเป็นพ่อที่
อืม
อืม
แท้จริงมากดดันให้ไปตรวจ
ครับ
ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆ ซึ่งลักษณะอันนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ที่เรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เห็นชัดและบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาเขาไม่ทำกันนะคะแต่บ้านเรา
ฮะ อ่า
อืม
เนี่ยเห็นทำกันจนเป็นเรื่องปกติ
เอ๊ะ อาจารย์ครับขออนุญาต
จนตอนหลังเนี่ยโซเชียลมีเดียซึ่งก็ไม่ใช่สื่อโดยตรง
ฮะ
ก็ก็รับเอาแนวคิดแบบนี้แล้วก็ก็ทำบ้าง
อ่า ครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอขออนุญาตถามอาจารย์ตรงๆว่าเอ๊ะไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยในการเรียนการสอนในคณะที่เกี่ยวข้องแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างคณะนิเทศหรือในคณะวารสารในทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงสถาบันไหนเนี่ยนะครับเขาเขามีเน้นย้ำเขามีการพูดถึงอะไรกันยังไงแค่ไหนไหมครับอาจารย์มันถึงผ้ลิตออกมาแบบนี้
ค่ะ โอ ย เน้นมากค่ะ
อืม
นะคะสอนตลอดค่ะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนที่ทำงานด้านสื่อในบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยเรียนจบมาจากด้านนิเทศศาสตร์
อืม อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราจะไปกีดกันว่าห้ามคนที่ไม่ได้เรียนจบมาทำงานตรงนี้ก็คงไม่ได้
อืม ครับ
นะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเองเนี่ยก็ สอนได้เฉพาะกับคนที่ที่เป็นนักเรียนของเราที่ผ่าน
ครับ
หลักสูตรของเรา
ฮะ
แล้วก็ดิฉันก็มั่นใจนะคะเห็นหลักสูตรมาหลายมหาลัยแล้วเนี่ยก็เน้นในเรื่องนี้มาก
อืม
ค่ะ
ฮะ
ครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าทุกไม่ใช่ทุกคนที่ได้เข้าไปทำงานตรงนี้
อืม
อืม
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าสื่อบางสื่อเนี่ยก็เกิดมาก่อนที่จะมีคณะสถาบันการศึกษาทางด้านนี้ด้วยซ้ำไป
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยท่านก็ มีมีมีธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่ก่อน
ครับ
มีลักษณะของการทำข่าวแบบนี้กันอยู่ก่อน
ครับ
อืม
ซึ่งสถาบันการศึกษาเนี่ยจะสอนเรายังไงเนี่ย เอ่อพอพอนักเอ่อนิสิตหรือนักศึกษาเรียนจบไปไปทำงานเนี่ยเขาเข้าไปเจอธรรมเนียมปฏิบัติในองค์กรเนี่ย
ครับ
ฮะ
อืม
เขาก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้มาก
อืม ถูกกลืนไปแล้ว
อืม
จะแก้ไขยังไงครับอาจารย์ครับเรื่องแบบนี้ครับเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะก็คงคงต้องคงต้องให้สังคมนะคะ
อืม
กดดัน
อืม
ก็คือว่าเราทุกคนในสังคมเนี่ยจะต้องเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้องไม่ปกติ
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องไม่ยอมให้เกิดถ้าทุกคนช่วยกันนะคะแล้วก็
อืม
มีการ voice เข้าไปว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเราไม่รับเราไม่ยอมรับ
ฮะ
นะคะหรืออย่างกรณีอย่างเช่นมีการไปร้องเรียนกับสมาคมผู้สื่อข่าวแบบนี้ก็คือให้องค์กรวิชาชีพเนี่ยเข้ามาช่วยกดดันกับเราด้วย
ครับ อืม ครับ
นะคะ
อืมครับ
ฮะ
ถ้าสังคมทั้งสังคมเนี่ยไม่ยอมรับเนี่ยสื่อก็จะเริ่มนะคะก็จะเห็นได้ว่าในบ้านเราเนี่ยก็มีสื่อบางสื่อเช่นเดียวกันที่เขาก็ ให้ความใส่ใจในเรื่องนี้แล้วก็ระมัดระวังอยู่เราไม่ได้มีสื่อที่ทำแบบนี้
อืม ครับ
ทุกๆทุกๆราย
ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องพยายามไล่ให้
อืม
พฤติกรรมนะคะที่สร้างให้เกิดค่านิยมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันมันลดน้อยนะคะแล้วก็หายไปจากสังคมให้ได้
อืม
ครับ
ครับ
ครับเอ๊ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันเกิดปัญหาอยู่นะครับหรือว่ากรณีของสื่อที่อาจจะไม่มีการควบคุมเนี่ยครับมันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาในวงการสื่อบ้านเรามันเป็นลักษณะของการใช้มาตรการในการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมกันเองด้วยไหมครับพอควบคุมกันเองปุ๊บมันก็เลยดูเหมือนมันไม่มีการควบคุม
ค่ะ ก็คือการควบคุมกันเองเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดี
อืม
แล้วก็เป็นแนวที่ปฏิบัติกันทั่วโลก
ครับ
แต่การควบคุมกันเองนั้นก็ต้องให้ให้เกียรติกันก็คือต้องรับฟัง ถ้า ควบคุมกันเองหมายถึงกรณีว่าสื่อเนี่ยนะคะก็รวมตัวกันเป็นองค์กรวิชาชีพใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะใช้องค์กรวิชาชีพนั่นแหละเป็นผู้ที่จะมาช่วยกันพิจารณาว่ากรณีไหน
ครับ
เหมาะสมแล้วก็กรณีไหนควรจะต้องถูกตักเตือนหรืออะไรต่างๆแต่ว่า
อืม ฮะ
องค์กรวิชาชีพบ้านเราเนี่ยไม่ไม่มีดาบอยู่ในมือ
อืม
แปลว่าลงโทษผู้ทำผิดไม่ได้
ฮะ
หลายกรณีเนี่ยก็พบว่าทำผิด ถ้าทำผิดเนี่ย ผู้ที่ถูก มองว่าทำผิดเนี่ยหรือว่าถูกพิจารณาว่าทำผิดเนี่ย ก็อาจจะเฉยไม่ต้องไม่ทำอะไรบางคนก็ใช้กรณีลาออกจากเป็น
สมาชิกอืม
สมาชิกสมาคมวิชาชีพ
ครับ
ก็ก็ก็หมดไปหมดภาระไปไม่ต้องรับผิดชอบอะไรตรงนี้ก็คือปัญหานะคะที่จะทำให้เราต้องต้องสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงให้ได้ระหว่างองค์กรวิชาชีพกับ
อืม อืม ฮะ
อองค์กรที่มีอำนาจอย่างแท้จริง
ครับ
ครับ
อย่างในกรณีของ คลื่นความถี่นะคะซึ่งสื่อที่ใช้คลื่นความถี่เนี่ยก็จะมีกสทช.ใช่ไหมคะซึ่งเป็นผู้ดูแลจัดสรรอยู่กำกับดูแลอยู่
ฮะ ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยองค์กรวิชาชีพเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงกับกสทช.
อืม
แล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อที่จะให้มีการพิจารณาเรื่องของกรณีว่าจะมีตักเตือนหรือว่าไม่ต่อใบอนุญาตหรือว่ายึดใบอนุญาตนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการเชื่อมโยงในลักษณะนี้ได้เนี่ยก็มันก็จะมีอำนาจมากขึ้นในเรื่องของการกำกับดูแล
ครับ ครับ
แต่ในอดีตเนี่ย เอ่อเราไม่มีนะคะเราก็กำกับดูแลเสร็จ
อืม
ก็พิจารณาเสร็จก็เรื่องก็
อืม
ค่อยๆ
หายไป
จางหายไป
ครับอาจารย์ครับพอพูดถึงกสทชเนี่ยฮะอาจารย์มองเห็นการทำงานที่ผ่านมาแล้วมันมีอะไรที่เป็นปัญหาที่จะต้องปรับต้องแก้กันไหมครับ
นะคะ ค่ะ เออก็มีหลายประเด็นนะคะซึ่งทางนิด้าก็ได้เสนอไว้ใน แนวทางในการปฏิรูปด้านข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือประเด็นในเรื่องของจริงๆเอาในเรื่องของการทำงานก่อนนะคะ
ครับ
คือ ข้อมูลที่ที่ออกมาในในในช่วงของการทำงาน สองปีนะคะที่ตั้งแต่มีการสรรหา กรรมการเสร็จเนี่ย
ครับ
เราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อาจจะเป็นเดียนเองก็อยู่เป็นคนนอกนะคะแต่ดูจากข่าวเนี่ยมีความรู้สึกเหมือน เรื่องที่ควรจะทำเนี่ยมันมันไม่ได้ถูกจัด
อืม
ลำดับความสำคัญเนี่ยให้ให้ต้องทำก่อน
ฮะ ครับ
อืม
นะคะแล้วแต่กลับไปดูแลในเรื่องที่อาจจะ น่าจะทำที่หลังได้
อืม
นะหรือไม่ก็คือเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาที่ต่อเนื่องกันมามันยืดเยื้อมาเรื่องประเด็นกฎหมายเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นกรณีที่ถูกเอามา ใช้เยอะคือมันมีการต้องแก้ปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วดูแล้วเหมือนกับยังไม่ได้ทำงานที่เป็นชิ้นเป็นอันมากนัก
ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่เขา
ครับ
เฝ้ารอดูอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปเสียเวลากับเรื่องบางเรื่องซึ่งบางทีมันน่าจะได้จัดการเสร็จไปนานแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ก็ยังไม่ได้จัดการนะคะเพราะว่าไปมัวแต่เสีย
อืม
เวลาเถียงกันเรื่องประเด็นกฎหมายอะไรต่างๆจริงๆแล้วคนที่เฝ้าดูผลงานเนี่ย
ครับครับแล้วจะทำยังไงฮะอาจารย์ ฮะ
เขาอยากเห็นพัฒนาการของเอ่อสื่อนะคะที่ที่อยู่เอ่อที่ได้รับใบอนุญาตจากกสทชเนี่ยว่ามันจะพัฒนาได้ยังไงในในโครงสร้างอันใหม่
ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งจะมีการกำกับดูแลอาจจะ
ครับ
กำกับดูแลกันเองแต่ว่ามีกสทชนั้นมีเป็นเหมือนเป็นองค์กรที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะคอยสนับสนุนแล้วก็ให้
อืม
ให้การดูแลในทั่วๆไปสนับสนุนก็จะมีกองทุนใช่ไหมคะตามกฎหมาย
ครับ
ตรงนี้ค่ะซึ่งมีการดำเนินการอยู่เท่าที่เรียนติดตามนะคะแต่เรื่องนี้ไม่ได้ถูกดึงให้ขึ้นมาเห็นชัดเจนว่ากสทชเนี่ยดำเนินงานเรื่องนี้อยู่
อืม
อืม
การให้ทุนพัฒนาสื่อเนี่ยเป็นก้าวสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้ เห็นความแตกต่างว่าสื่อในยุคที่ไม่มีกสทช
ครับ อืม
กับสื่อในยุคที่มีกสทชซึ่งเป็นองค์กรที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มาออกใบอนุญาตใช่ไหมคะแล้วก็ได้รับเงินค่าสัมปทานเหล่านี้เนี่ยไปมากมายมหาศาลเนี่ย
ครับ ฮะ
เงินที่ได้ไปเนี่ยนะคะท่านต้องทำให้ประชาชนเห็น ว่า เป็นเงินที่เอามาใช้ประโยชน์ตอบแทนกลับมาสู่ประชาชนด้วยเพราะคลื่นความถี่ที่ท่านเอาไปจัดสรรเนี่ยมันเป็นของประชาชนนะคะไม่ใช่ของตัวท่านไม่ใช่
อืม
ครับ
ของใคร เพราะฉะนั้นประชาชนต้องได้ประโยชน์จากตรงนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้นะคะดิฉันก็รู้สึกว่าเรามองไม่เห็นเลยหรือเห็นช้าและน้อยนะคะว่าท่านได้ดำเนินการเรื่องอะไรบ้างที่จะทำให้สื่อ ที่ออกอากาศกันอยู่ในสถานีวิทยุโทรทัศน์นะคะรายการต่างๆนั้นเนี่ย ได้มีการจัดสรรให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น นะคะเช่นรายการของเด็กจะเพิ่มมากขึ้นได้ไหม
อืม
รายการของเยาวชนนะคะของวัยรุ่นเนี่ย ต้องมีการดูแลให้นำเสนอในสิ่งที่เป็นการสร้างค่านิยมที่ดีที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลยคือเห็นน้อยมาก
อืม ครับ
นะเพราะว่าเขาอาจจะเพิ่งเริ่มแต่ตรงนี้ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นร่วมกัน
ฮะ คือพูดง่ายๆว่าทำให้แตกต่างระหว่างก่อนมีกสทชกับมีกสทชแล้วว่าสื่อมันดีขึ้นอย่างไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม
อืม
แต่ฉันก็เข้าใจนะคะเวลามันยังสั้นอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยท่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยควรจะให้ความสำคัญแล้วเร่งด่วนและทำทันทีเลย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อาจารย์ครับมีเวลาอีกเล็กน้อยนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์พูดถึงบทบาทของสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับกับการสร้างสื่อสร้างนักนิเทศศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่มีคุณภาพอย่างที่เราคุยกันในเบื้องต้นว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยอย่างไรได้บ้างครับ
ค่ะก็คือที่ทำมาอยู่เนี่ยนะคะเราก็ ทำในเรื่องของหลักสูตรนะคะก็คือหลักสูตรที่เน้นนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนให้ทันกับสื่อในยุคโลกาภิวัตน์
ครับ
ครับ
ซึ่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันรวดเร็วมาก
อืม
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปให้ให้ทันกับเทคโนโลยีนะที่ที่ก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องสร้างหลักสูตรให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมแล้วก็ของเทคโนโลยี
ฮะ
ขณะเดียวกันในทุกๆขั้นตอนนะหรือว่าทุกรายวิชาเนี่ย
อืม
เราก็ต้องสอดใส่ประเด็นด้าน ความรับผิดชอบของสื่อแล้วก็จริยธรรมเข้าไป
อืมครับ
นะคะเพราะดิฉันเองเนี่ยสอนเนี่ยก็ในในทุกรายวิชาเนี่ยค่ะก็จะต้องมี หัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณเรื่องของความรับผิดชอบของสื่อ นะคะแล้วบางรายวิชาเนี่ยก็อาจจะ อาจจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรับผิดชอบของสื่อนะคะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เรื่องของจริยธรรม
ฮะ
ประเด็นปัญหาต่างๆเนี่ยโดยตรงเลยก็คืออาจจะเป็นมีการเป็นเซมินาร์มีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนอาจจะเชิญวิทยากรเข้ามานะคะที่ทำงานอยู่ในวิชาชีพเข้ามาเล่าให้เราฟังว่าเขาเจอ
อืม ครับ
ครับ
ปัญหาอะไรเป็นประเด็นอะไร
ครับผม
นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เอ่อเราก็จะสามารถช่วยสังคมได้อันนี้ก็เฉพาะในรายวิชา
ครับ
แต่ถ้านอกเหนือไปจากหลักสูตรเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าทุกๆสถาบันเนี่ยก็ได้พยายามให้คณาจารย์เนี่ยนะคะด้านนิเทศศาสตร์เนี่ยได้ออกมาพูดคุยกับสังคม
ครับ
ได้พูดถึงประเด็นปัญหาได้พยายามที่จะที่ให้สังคมเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นปัญหาที่
อืม
อืม
สื่อจะต้องมีการปรับตัวมีการแก้ไขแล้วก็มีการ
ครับครับผม
ดำเนินการให้ได้มาตรฐานนะด้านจริยธรรมจรรยาบรรณของวิชาชีพนะคะให้ได้
ครับ
ครับ
เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ได้มาตรฐานสากลจริงๆ
ฮะ ครับเอาละครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับโอกาสหน้าได้พูดคุยกันใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ศาสตราจารย์ดรยุบลเบญจรงค์กิจนะครับคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าครับ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
โดยประกันไม่ค้างมีคืนจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง อายุมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น ด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสม ใหม่ แปรงสีฟันซิสเทม มาซูเปอร์สไปรัลเพิ่ม สอง ขนาด Compact และ เอ็กซ์ แอล เพื่อตอบรับทุกขนาดช่องปาก